ตั๊กแตนชลดาเจอคอมเมนต์วิจารณ์เรื่องความสวยถึงกับอยากตันหน้าจังๆทำเอานักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดาถึงกับแอบเปรียขึ้นมาในทันทีเมื่อได้อ่านเจอคอมเมนต์ที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองในโซเชียลโดยเปรียบเทียบเรื่องความสวยระหว่างเธอกับนักร้องรุ่นน้องซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีคนเข้ามาชื่นชมพร้อมยกให้ตั๊กแตนเป็นนักร้องคุณภาพว่านี่แหละนะร้องคุณภาพไม่ลืมคุณคนสวยเสียงดีมีคุณภาพวันนี้ลูกแต่งตัวดูแพง costume ดีสวยหรูแต่มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อไว้ว่าเสียงดีนะใช่แต่สวยนี่เออคงสู้รุ่นน้องหลายๆคนไม่ได้ห้ามด่านะถ้าด่าแสดงว่าไม่ยอมรับความจริงเฮ้อๆต่อมาตั๊กแตนจึงได้ตอบกลับในทันทีป้ายังสวยอยู่ไหมนะตอนนี้สู้รุ่นลูกได้ไหมนะงานนี้เจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นไว้อีกด้วยว่าเจอคอมเมนต์นี้จริงๆอยากตันหน้าจังๆแต่ทำได้เพียงแค่ตอบกลับไปดีๆ แฮชแท็กตั๊กแตนชลดาขอขอบคุณภาพตั๊กแตนชลดาภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ